I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood.
ครับผมสวัสดี เอฟ ซี เพจเน้นฮาไม่เน้นปลาทุกท่านนะครับผมมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผม Cool Zaa จะเอารอกนะครับ KastKing นะครับผมรุ่นสปาร์ตันมา test นะครับผมว่าถ้าเราตีตีแบบต่อเนื่องเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นงานปลาช่อนนะครับผม รอกตัวนี้นะครับจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเฟืองจะมีปัญหาหรือเปล่าจะรูดไหมนะครับผมเพราะปกติงาน งานที่เป็นงาน เหยื่อปลอมนะครับผมเราจะตีต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับผมดังนั้นวันนี้นะครับ KastKing นะครับผมรุ่นสปาร์ตาคัสสีเหลืองนะครับตีต่อเนื่องจะอึดจะทนแค่ไหนนะครับผมหมายด้านหลังนะครับผมจะเป็นหมายนาน้ำท่วมนะครับเดี๋ยววันนี้ลุยหาปลาช่อนกันนะครับผมใครที่สนใจอย่าลืมนะครับผมอย่าลืมนะถ้าสนใจ KastKing นะครับช่วงนี้โปรโมชั่นพิเศษ รอกราคาหลักพันแต่คุณภาพหลักหมื่นนะครับผมโอเคไปไปชมผลงานกัน ไม้เดียวเลยครับ ไม้เดียวเลยครับผม ช่อนนาพาเพลิน <laughs> ไม้เดียวเลยครับผม โหดมาก ไซส์กำลัง กำลังดื้อครับกำลังมันไซส์นี้ มันๆครับผม ช่อนนาพาเพลิน ไซส์ไล่เลี่ยกัน นะครับ กำลังมันครับ ไซส์นี้กำลังมันเลยครับผม นับแต้มนะครับ ไซส์ใหญ่ครับ ตัวนี้น่าจะใหญ่มากๆ อืมโอเคนะครับไซส์ก็ พอประมาณนะครับ กัดแรงครับผม อืม มันมากครับผม ซอมบี้ งัดทะลุกะโหลก ครับผมก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับผมพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับผมวันนี้นะครับ KastKing นะครับรุ่น Spartacus นะครับผมตัวนี้นะครับ ตีทั้งวันนะครับผมจริงๆก็ไม่ทั้งวันหรอกนะครับ Cool Zaa ก็ออกมาช่วงบ่ายๆนะครับผม ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรสำหรับสายตกเหยื่อปลอมนะครับแนะนำเลยนะครับผมรอกราคาหลักพันแต่คุณภาพเนี่ยเทียบเท่าราคาหลักหมื่นนะครับผมวันนี้นะครับผม Cool Zaa ก็ นี่นะครับไซส์สวยๆ เป็นช่อนนานะครับผม ช่อนนาไซส์สวยๆนะครับผม นี่ครับ วัดแน่นๆโดย KastKing นะครับผมตัวนี้เลยนะครับผม สำหรับผู้ที่สนใจนะครับผมอย่าลืมนะครับผมติดต่อมาได้ Cool Zaa ยินดีแนะนำนะครับ มีสีให้เลือกก็คือสีดำสีฟ้าสีฟ้าหมดแล้วนะครับผมสีเหลืองใบตองอ่อนที่ Cool Zaa ใช้นี้นะครับผมตอนนี้ก็มี เอฟ ซี สั่งจองกันเข้ามาก็ขอบคุณมากนะครับผมสำหรับรอก KastKing รุ่น Spartacus นะครับผมโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม Cool Zaa ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับการตกปลานะครับช่อนนานะครับนาน้ำท่วมนะครับผม อย่าลืมนะครับกดติดตามเพจเน้นฮาไม่เน้นปลานะครับ Cool Zaa จะพาเข้าหมายที่ไหนจะพาไปตกปลาที่ไหนกดติดตามเพจเน้นฮาไม่เน้นปลาและช่อง TikTok นะครับผม search เข้าไปเลยนะครับ Cool Zaa นะครับ Cool Zaa หรือว่าเน้นฮาไม่เน้นปลาก็ได้ในช่อง TikTok นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ